สวัสดีทุกคนนี่เห็นไหมสวนยาง วันนี้เรามาเข้าสวนกัน พามาเข้าสวนเห็นไหมต้นยางเต็มเลย ต้นยางแล้วก็มีถ้วยยาง วันนี้เรามาเป็นชาวสวนนะ อันนี้ก็ทำสวนเสร็จละ ก็อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรล่ะกระท่อมมาพักผ่อน ทำสวนเสร็จกรีดยางเสร็จละอ่า เสร็จจากงานสวนยางเราก็ มาหาอะไรเล่นกัน นี่เดี๋ยวพามาดู นี่หันมาเลย เห็นไหม มันเป็นดอกไม้ดอกดอกอะไรก็ไม่รู้นะ มันก็จะมีหนามๆนิดนึง แล้วก็ที่เห็นต้นเตี้ยๆเนี่ย เห็นปะเตี้ยๆที่ไม่ใช่ดอกไม้นะ อันเตี้ยๆเนี่ยมันไม่ใช่วัชพืชหรืออะไรนะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ นี่มาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวหาก่อน หาหา นี่นี่เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแดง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 นี่ไงแดงแดง นี่เห็นไหม มันคือสตรอเบอรี่ ความจริงแล้วเราไม่ได้ ไม่ได้มากรีดยางไม่ได้อะไรหรอก คือมาเที่ยวนี่แหละ นี่เห็นไหมสวนมันเป็นสวนสตรอเบอรี่ มาเก็บกินกันต่อ เมื่อกี้หนึ่งลูกนับไปดีกว่าว่าได้กี่ลูก อันนี้ลูกที่สอง สวยมากเลย อันนี้เราเก็บกินจากต้นเลยนะ เดี๋ยวกินให้ดู ลูกที่สอง งับ นี่ ข้างในก็กรอบๆ คือถ้ามันเป็นลูกสีขาวแบบเนี้ย ข้างในมันจะกรอบๆ แต่ก็ยังหวานนะ คือมัน กรอบๆเนื้ออาจจะแข็งหน่อยแต่ก็ยังหวานอยู่ อันนี้ แดงฉ่ำเลย ขอไม่นับแล้วนะ ใครอยากรู้ว่ากินกี่ลูกเริ่มนับเอาเองแล้วกัน โอเค อันนี้แดงมาก งับ นี่เห็นไหม หวานฉ่ำแล้วก็นุ่มด้วย เนี่ยเก็บมาจากต้นเลย อันนี้เราเพิ่งเคยมาเห็นต้นสตรอเบอรี่ครั้งแรกนะ เราอะนึกว่า คือไม่รู้เลยว่าต้นสตรอเบอรี่อ่ะมันกองอยู่กับพื้น เนี่ยมัน มันปลูกอยู่บนพื้นแล้วลูกสตรอเบอรี่อ่ะมันก็อยู่บนพื้นแบบนี้เลย เมื่อก่อนอะเราจะคิดว่าสตรอเบอรี่มันจะเป็นเถาเลื้อยสูงๆเหมือนองุ่น เพราะว่ามันเป็นผลไม้จาก จากประเทศเมืองหนาวเหมือนกัน ก็เลยคิดว่า อ๋อ มันคงจะเป็นเลื้อยๆอยู่ข้างบน แต่เนี่ยเพิ่งมาเคยเห็นว่า อ๋อ ที่ไหนได้ต้นสตรอเบอรี่มันอยู่กับพื้นนี่เอง นี่เยอะมาก อันนี้เรามาเที่ยวที่สวนนะ ในประเทศไทยนี่เลย ถ้าใครอยากลองอ่ะก็ลองหาข้อมูลดูแล้วกัน เพราะว่าสวนสตรอเบอรี่ก็มีหลายที่แหละ นี่เห็นไหมเห็นอันแดงๆนั้นไหมนี่ ดูอิจฉาได้เลย ขอเชิญอิจฉาได้ นี่กินจนอิ่มอ่ะ อันนั้นขาวๆทิ้งไว้ก่อน เอ้เก็บต่อ ช่วงเวลาที่เก็บสตรอเบอรี่กินแล้วอร่อยสุดนะ อันนี้อันนี้ลูกเล็กลูกเล็ก ลูกเล็กเนี่ยมันจะหวาน คือถึงมันจะเล็กแต่มันจะหวานแล้วก็นุ่มมาก ช่วงเวลาเก็บสตรอเบอรี่ที่เหมาะที่สุดคือเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้า ก็คือเก็บแล้วก็เราก็กินเลย เก็บแล้วกินเลย เพราะว่าส่วนที่เรามาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้สารเคมี เขาก็ปลูกปุ๋ยธรรมชาติ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดเก็บกินเนี่ย ก็เก็บแล้วก็ไปล้างก่อน แล้วก็เวลาที่เก็บขายเนี่ย เขาจะเก็บแบบนี้นะ ลูกแบบประมาณเนี้ย คือลูกเป็นสี ขาวแล้วตัวเม็ดมันเป็นสีแดง เวลาที่เขาเก็บขายนะ เขาจะเก็บลูกที่เป็นสีขาวแล้วก็เม็ดมันเป็นสีแดง อันอันนี้ยังไม่ใช่นะ อันนี้เม็ดยังขาวอยู่ อ่า คือต้องให้เม็ดเป็นสีแดงแล้วก็ตัวลูกเป็นสีขาว แล้วเดี๋ยวมันจะไปสุกทีหลัง อ่า ไอความเป็นความแดงๆจากเม็ดมันอ่ะ มันจะกระจายลงไปในในตัวเนื้อมันเอง อ่า แต่นี้เราเก็บกินเลย เราก็เลยเก็บสีแดงเลย นี่ยิ่งเม็ดเล็กยิ่งอร่อย แต่ว่าตอนเก็บเราก็ชอบลูกใหญ่อยู่ดี เพราะว่ากินลูกใหญ่มันรู้สึกสะใจ แต่ว่าลูกใหญ่ก็จะหายากหน่อย แล้วก็ตามตามโคนต้นอ่ะ มันจะชอบมีมดดำด้วย มีมดดำๆมันก็จะมาเจาะกิน อันไหนที่มดเจาะกินมันอาจจะดู ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะ แต่มันจะอร่อยหวาน เพราะว่ามดพิสูจน์แล้ว โอเค เก็บเสร็จ กินอิ่มสตรอเบอรี่แล้ว เราก็หาเดินแถวแถวแถวนี้ แถวแถวที่ที่สวน นี่เจออันนี้ เดินมาเจอนี้ เห็นป้ายยี่สิบบาท ทุกอย่างยี่สิบบาทหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรเดินไปก่อน นี่เดินไปก็เช้าๆเลยแสงดี คือดูมีแดดนะ แต่ว่ามันไม่ร้อน เพราะว่าพวกตามสวนสตรอเบอรี่ ช่วงเวลาที่สตรอเบอรี่ออกเนี่ยมันจะเป็นหน้าหนาวนี่ เห็นไหมแดดแรง คือมันเป็นแสงแรงก็จริง แต่ว่ามันอากาศมันไม่ได้ร้อน เพราะว่ามันจะเป็นช่วงหน้าหนาว ก็ใครมีโอกาสก็ลองหาเที่ยวดูแล้วกัน จังหวัดอะไรก็ได้ตามเชียงใหม่อะไรพวกเนี้ยนะก็จะมี นี่มาถึงแล้ว ยี่สิบบาทอ๋อก๋วยเตี๋ยว อ่ะเดินไปดูกันไปดูกันว่าเขาขายอะไร มันคือขนมครก ขนมครกนี่ เดี๋ยวรอแม่ค้าเปิดฝาแล้ว ว้าว เป็นขนมครกแบบสมัยก่อนนะ แบบตอนเมื่อสักนานๆมาแล้วอะ่ะ คือถ้าคนอยู่กรุงเทพจะรู้ว่าขนมครกเดี๋ยวนี้เขาจะเทแล้วก็เทเป็นแพไปเลยอะ่ะ เป็นยาวๆ แล้วเวลาเขาจะเอาขึ้นมา เขาก็จะยกทั้งแพขึ้นมาแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆชิ้นๆ แต่เนี้ยคือเหมือนสมัยก่อน เป็นแบบแคะเป็นฝาๆเลย ถ้วยต่อถ้วย แต่ถ้าเก่ากว่านี้นะ ถ้าเก่ากว่ากว่าเตาแบบเหล็กเนี่ย มันจะมีเป็นเตาดินด้วย เมื่อก่อนขนมครกมันจะมีเป็นเตาดิน อันนั้นก็จะอร่อยหอมหอมหม้อดิน แต่นี้ก็ถือว่าโบราณใช้ได้ แค่มากินกัน อันนี้เขาขายยี่สิบบาท ยี่สิบบาทสิบตัว ไอ้สิบคู่ สิบคู่ก็ยี่ก็ยี่สิบตัวแหละ
ขอบคุณครับ
ก็ตัวละบาทจ่ายตังค์ไป
ขอบคุณครับ
ได้มาแล้วนี่ไงขนมครก เดี๋ยวมาลองกินกัน นี่สวยงามมากเลยสะท้อนแสง อ่ะ เฮ้ย โห ใครขโมยซีนเนี่ยมานอนแผ่ตรงนี้ ขโมยซีนขนมครก อ่ะดูต่อนี่ขนมครก ก็ขนมครกเวลากินเนี่ยเราจะชอบกินแบบว่าออกมาจากเตานะนี่ อ่ะสะท้อนแสงให้ดู พอออกมาจากเตามันจะหอมร้อนแล้วก็จะกรอบ นี่ไปเดินไปกินไปเดินกลับไปด้วยกินไปด้วย แต่ว่ากินไม่ไหวนะนี่ อันนี้คืออิ่มแล้วไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าเพื่อนเราเมื่อกี้ตามมาด้วยเอาแบ่งให้เพื่อนกินแล้วกัน นี่อ่ะให้เพื่อนกิน บางคนอาจจะไม่รู้นะแต่หมาเนี่ยชอบกินขนมครก ก็ไม่รู้ว่ามันดีต่อสุขภาพของน้องหมาหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ถือว่ามีเพื่อนกินไปแล้วกัน เพราะว่าเรากินไม่หมดอะเยอะมาก อ่า กินเลยนี่แสดงว่าอร่อยจริง ทั้งคนทั้งหมากินแล้วอร่อยจริงพิสูจน์กันทั้งคู่ อ่าเดี๋ยวเอาให้กินให้หมดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเราก็กินไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปหาเที่ยวนะ เที่ยวในประเทศไทยเนี่ย หาสวนสตรอเบอรี่เที่ยวได้ หรือว่าเที่ยวที่ไหนก็ได้นะเมืองไทยน่าเที่ยวเยอะเลย ไปก่อนละ ไว้วันหลังกลับมาใหม่